อวิชชาตามธรรมชาติเป็นอวิชชาธาตุอวิชชาธาตุตามธรรมชาตินั่นก็คือปราศจากความรู้ หรือไม่รู้อะไร มันไม่รู้อะไร มันไม่มีความรู้อะไร เรียกว่าตามธรรมชาติทีนี้อวิชชา ในภายใน ที่จิต สะสมไว้เรียกว่าอวิชชานุสัย นี่มันรู้ผิดนี่อวิชชาในความหมายหนึ่งคือไม่รู้อะไรเลยปราศจากความรู้โดยประการทั้งปวง นี่ไม่เท่าไร แม้จะ มาประกอบกับ ผัสสะหรือประกอบกับจิตมันก็เพียงแต่ไม่รู้อะไร แต่แล้วมันให้โอกาสแก่อวิชชา ที่เป็นภายในคือรู้ผิดรู้อย่างตรงกันข้าม ซึ่งเรา สะสม ไว้ทุกคราวที่มีความรู้ผิดที่เรียกว่าโมหะ โมหะครั้งหนึ่งก็ สร้างอวิชชานุสัยจะรู้ผิดไปครั้งหนึ่งอย่างรู้ผิดจนตรงกันข้าม หลายๆหนเข้าก็เป็นอวิชชานุสัยที่มากพอที่จะให้รู้ผิดและอีกอย่างหนึ่ง แล้วที่ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าไอ้มนุษย์เรานี่ มันก็ ถูกอบรมให้รู้ผิด โดยเฉพาะ ก็ถูกอบรมให้ รู้สึกไปว่าอะไรอะไรก็เป็นตัวตน เช่นเด็กทารก พอโตขึ้นมา คนที่อยู่ แวดล้อมอยู่ก็ พูดกันแต่เรื่องตัวตน เขาได้ยินเรื่องตัวตนแล้วมาสอนเด็กๆก็มาสอนในทำนองเป็นตัวตน นี่ของแกพ่อแม่ของแกบ้านของแกอะไรของแก เป็นเรื่องตัวตนทั้งนั้น เด็กเขาก็เพิ่มอวิชชาชนิดที่รู้ผิดเนี่ยไว้เรื่อยๆก็พอได้โอกาส เมื่อไรมันก็ออกมาเมื่อนั้นมันก็ทำหน้าที่ของมันเมื่อนั้น ถึงแม้ว่าที่มันไม่มีใครสอน โดยธรรมชาติเอง อีกทางหนึ่ง มันมีเวทนามีตัณหาอยากอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันก็ปรุง ให้รู้สึกว่าตัวตน ด้วยเหมือนกัน นี่ก็ไปส่งเสริมพวกอวิชชาที่รู้ผิด